โอ้ยอ่อนซ่อนเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะเพิ่นว่าแข่งหยังแข่งใดแข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันบ่ได้จากที่ไม่เคยมีจากที่บ่เคยพอพยพานตอนนี้เรียกว่าแทบจะไม่มีที่เก็บแล้วสำหรับรองเท้าของซุปตาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ครับ ครับ
เกิดอะไรขึ้นเมื่อบ่กี่นาทีที่ผ่านมาทางด้านของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจออกมาอัดคลิปวิดีโอสั้นๆพยพานแต่
อืม
FC แฟนคลับนี่โอ้โหเรียกว่าคอมเมนต์ยาวเป็นหางว่าวเลยเกิดอะไรขึ้นเมื่อซุปตาเปิดที่เก็บรองเท้าให้ FC แฟนคลับพอ FC แฟนคลับ
มองเก็บรองเท้าที่นั่น
มองเก็บรองเท้าพยพาน
ป้าเขาว่ามันโกดัง
นึกมาเป็นโกดังเลยแม่นบ่
อืม
แล้วมีแต่คู่สวยๆทั้งนั้นเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก FC แฟนคลับพากันคอมเมนต์เข้าไปหลายพี่น้องก่อนหน้านี้
อืม
คือแทบสิบ่มีชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือแทบจะไม่มีตอนนี้คือว่าแทบจะไม่มีที่เก็บ
อืม
สำหรับรองเท้าซุปตาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
หลายๆคนบอกว่า
ว่าจังได
ให้อืมให้คนอื่น
ค่ะ
แบ่งปัน
อืม
กินบ่บกจกบ่ลง
อืม
เมื่อก่อนพี่น้องก่อนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสิมาขึ้นกับสาวน้อยพี่น้องเชื่อบ่อย่าว่าแต่รองเท้า
ค่ะ
ชุดที่จะใส่ไปงาน
อืม
หมายถึงชุดหมอลำนะ
ค่ะ
ว่ากันว่ามีอยู่ชุดหนึ่งสองชุดแค่นั้นแล้วเป็นชุดมือสอง
ค่ะ
ชุดมือสองพี่น้องคือว่าถ้ามีงานทุกวันถ้าฝนตก
อืม
คือโอกาสแห้งแทบจะไม่มี
อืม
คือได้ใส่แบบเบิ้ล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 แล้วตอนนี้พี่น้องสิ่งใดที่น้องเคยขาดแคลนบ่ว่าสิเป็นตุ๊กตาถ้าพี่น้องจำกันได้อยากได้เด้จังสิแม่ตุ๊กตาเดี๋ยวอีหลาก็ได้ตอนนี้พี่น้องตุ๊กตาก็ได้เฮ็ดห้องให้อยู่
อืม
คือว่าหลายแห้ง
อืม
ชุดเอ่ยชุดนี่คือว่าตอนนี้ผมเชื่อว่าหมอลำในประเทศไทยบ่มีผู้ใดมีสุดหลายสำนองอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
คือชุดมีมาเรื่อยๆมีมาเรื่อยๆ
มีมา ทุกเดือนทุกอาทิตย์ก็ว่าได้แล้วมีตั้งแต่สุดงามๆ
เรียกว่า มีแต่ชุดงามๆผู้ใดก็คิดฮอดคิดถึง
พ่อแม่ FC แฟนคลับตัดให้
ค่ะ
ส่วนหนึ่งกะแม่หน่อยกะตัดก็ต้องยอมรับแต่ว่าพลังหักของพ่อแม่
ค่ะ
FC แฟนคลับพี่น้องบ่ว่าที่เป็นชุดจังสิคือไปถามร้านคุณพจน์ดีไซน์ดู
อืม
สิฮู้เลยว่าโอ้โหยอดสั่งชุดของน้องอุ๋งอิ๋งเยอะที่สุดแล้วตอนนี้แล้วรองเท้านี่ก็คือกันพี่น้องบางคนสั่งชุดมาพร้อมรองเท้าแม่เนาะ
ค่ะ อืม
อย่างชุดม่วงที่เขาเห็นเป็นเซตเป็นเซตพี่น้องแล้วน้องอุ๋งอิ๋งกับว่าแม่นว่าสิเก็บไฟเดียวก็คือเวลามีศิลปินมาขึ้น
มาเป็นเซตกันแม่นบ่ อืม อืม
ผู้ใดขาดแคลนน้องก็ให้แต่ก่อนจะให้น้องอย่างหูบ่ขอพ่อแม่ FC แฟนคลับแม่อย่าว่าเด้อถ้าหล่าที่เอาให้น้องไปใส่ขออนุญาตก่อน
ค่ะ ขออนุญาตก่อน บัดที่นี้ FC แฟนคลับหลายๆคนก็คอมเมนต์เข้าไปเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือเห็นในคอมเมนต์บางคนก็บอกว่าเอาไปขายตลาดนัดเลยลูกจังซี่แหมของมันหลายจังซี่แหมแต่ว่าถ้าเฮาสิย้อนไปอีหลีเฮาบ่รู้ดอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพิ่นสิมีโครงการหรือว่ามีโปรเจกต์อีหยังบ่เพราะว่าก่อนหน้านี้คือจังตุ๊กตาจังซี่แม่นบ่
อืม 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 ประมูล
มีการประมูลมีการขออนุญาต FC แฟนคลับที่ส่งให้น้องนี่ล่ะให้คำผานขออนุญาตเด้อจ้าลาสิขอนำตุ๊กตานี่มาเปิดประมูลเพื่ออีหยังเพื่อช่วยเหลือคนอื่นคนที่ด้อยโอกาสคนที่บ่มีโอกาสคือจังเจ้าของสิแหม
อืม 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 ครับ
นำรายได้ส่วนนี้ไปช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้ช่วยเหลือสังคมว่าซั่นเถาะ
สังคม ครับแล้วก่อนหน้านั้น
แต่ว่า แนวใดอีก
มีการนำไปมอบให้กับน้องๆโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กอีหยังจังซี่
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็แล้วก็เอาไปให้ หลานที่อยู่กับยายที่น้องไปสร้างบ้านกับพ่อช้างถ้าพี่น้องจำได้ก็มีตุ๊กตากระจากพ่อพ่อแม่แม่
อื ม ค่ะ
FC แฟนคลับ
อืม
หลายๆคนบ่เสียดาย
อืม
เอาไปเลยลูกเอาของแม่ไปนำเด้อมีแต่คนอยากให้เอาของเจ้าของไป
อืม ค่ะ
<coughs> เพราะว่าเอาไปแล้วมันได้ประโยชน์มันได้บุญ
อืม
เสริมส่งขึ้นมาผู้ให้ก็ได้บุญ
อืม
ผู้โตน้องอุ๋งอิ๋งเองก็ได้บุญ น้องๆที่ขาดแคลนก็ได้โอกาสได้รับสิ่งที่เจ้าของบ่เคยมีคือพ่อแต่เจ้าของบ่มี
อืม
เอาซ้ำนั่นล่ะ
อืม
คำว่าจังซั่นซะ
เป็นจังไดแต่ว่าสิ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่เห็นในคลิปนี้นอกจากรองเท้าจะเยอะแล้วไผคำผาน
<coughs> อืม อืม
เฮายังเห็นอีกสิ่งหนึ่งนั่นก็คือความมีระเบียบเรียบร้อยจังซี่แหมมันบ่งบอกถึงว่าคนที่เก็บรักษาจังซี่พะผานเป็นคนนิสัยแบบใดเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนมีนิสัยเรียบร้อยจังซี่แหม
อืม อืม
ชอบความสะอาดสะอ้านจังซี่เนาะคือจังเป็นสัดส่วนเป็นหมวดหมู่จังซี่แหมรองเท้าประเภทนี้ก็อยู่ด้วยกันอยู่หมวดหมู่เดียวกันจังซี่แหม
อืม อืม
จัดเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ
อืมแล้วก็แท่น สิว่าจังไดนอกจากมีระเบียบเรียบร้อยแล้ว <coughs> มันเป็นเหมือนดูแลใจของคนที่ให้มา
ค่ะ อืม อืม
แม่นบ่ล่ะถ้าสมมุติว่าเฮาไปเที่ยวบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วไปเห็นรองเท้าเจ้าของที่เคยมอบให้น้องมาลากจากใจทิ่มอยู่หมาคาบอยู่จังซี่
อืม
มันก็ใจไม่ดีเด้แต่ว่าคันไปเห็นจังซี่ป๊าดเดี๋ยวเว้าได้นี่รองเท้าคู่นี้เด้ข้อยซื้อให้น้องรองเท้าคู่นี้เด้มอบให้น้องในโอกาสนั้นโอกาสนี้
อืม อืม
ดีใจนำอีหล่ามาฮอดมื้อนี้ได้
คือว่าตอนนี้ต้องเลือกเลยว่าวันนี้จะใส่
อืม
คู่ไหนวันนี้จะใส่ชุดไหนคือว่าเลือกได้เลยว่าซั่นเถาะ
อืม ครับ
เรียกว่าชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมืออีหลีแต่ว่าสิ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่เปลี่ยนได้ก็คือนี่ล่ะบ่ว่าสิเป็นจากพลังของ
อืม
FC แฟนคลับที่ให้ความฮักความหอมอย่างเหนียวแน่นตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แล้วกะความสู้ซนของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ล่ะ
อืม
อดทนอีหลีให้คำผานกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้กว่าจะมาถึงวันนี้ได้บ่แม่นเรื่องธรรมดา
ครับ เห็นหลายๆอยู่นี่พี่น้องเชื่อบ่ น้องไม่เคยร้องขอ
อืม
บ่เคยว่าแม่หนูอยากได้คู่นี้เด้อ แม่ๆท่านใดอยากซื้อให้บ่มีมีแต่สิว่าจังใดล่ะ
อืม
FC แฟนคลับ จัดให้มักเห็นไปเห็นแล้วงามครับลูกสาวใส่แล้วคือสีงามก็ซื้อมาสั่งมาแล้ว
อืม
FC แฟนคลับรู้จักไซส์
อืม
ของน้องเป็นอย่างดีฮู้จักฮอดเบอร์รองเท้าเด้สิใส่เบอร์ใดเบอร์ใดเบอร์ใดจังซี่แม่นบ่นี่ล่ะเอ้ามาฮอดมื้อนี้ได้อีหล่ากะ
อ่ะ
เดินบนเส้นทางที่อีหล่าเป็นนี่ล่ะลูกหล่ะก็คืออย่าลืมว่าเฮามาอยู่จุดนี้ได้เพราะความรักของพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายเป็นแบบที่หนูเป็น
ค่ะ
เฮ็ดในสิ่งที่หนูเฮ็ด อันใดที่เป็น ความสุขของพ่อๆแม่ๆก็เฮ็ดไป คือจังคุมื้อนี้น้องมาถืกทางแล้วจังซี่นะ อ่ะดีใจนำลูกสาวพี่น้อง ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ ว่าจังใดฮู้บ่
ว่าจังใด
มักลูกสาวหม่องใด แม่นบ่แล้วเฮากลับมาเว้ามาจากันพี่น้อง แต่ว่าอย่าลืมเหนือสิ่งอื่นใดเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ งานบ่ทันฮอดดอกแต่ว่าฝากพี่น้องไว้ก่อน วันที่ 15 พฤษภาผู้ใดไปได้อยากให้ไป
งานอยู่ไสพญาผาน
อยู่ชัยภูมิ
โอ้ชัยภูมิเลยแม่นบ่
แม่น อยากพาพี่น้องไปเบิงว่าเจ้าภาพ เพิ่นเป็นคนจังใดหน้าตาเป็นจังใดเพิ่นคือฮักลูกสาวได้ขนาดนี้ จ้างหมอลำไปย้อนอยากเห็นหน้าลูกสาว ได้กำไรขาดทุนสร้างหัวมัน ว่าจังสี่เนาะพี่น้องเนาะและบ่แม่นปีเดียว จักปีก่อนแอดมินหน่อย รู้สึกว่าจักงานก่อน
3 ปีแม่นบ่
3 ปีแมันบ่เอากะขอให้ได้กำไร
3 ปีซ้อนแม่นบ่ ค่ะ
นั่นล่ะมันกะจังสิได้ต่อยอดไปอีก
เอะแต่ว่าเบิ่งคือจังน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพิ่นคือจังมีการเตรียมตัวเพื่อที่จะออกไปข้างนอกจั่งซี้เนาะ
สิเดินทางบ่เพราะว่ามื้อนี้สิไปงานบุรีรัมย์
หรือว่าสิไปไส อาจจะไม่ใช่การเดินทางแต่ว่าต้องรอติดตามว่าน้องจะไปไหนจั่งซี้แหมพญาผาน
บ่สิเอารองเท้าคู่ใดไปใส่ขึ้นเวทีมื้อแลงบ่จังซี่บ่
หือ อืม อืม อ่ะจังสันเนาะพี่น้องเนาะก็รอติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปลอดภัยทุกการเดินทางคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมาว่าซั่นเถาะอ้าวออนซ่อนออนซ่อนเห็นคลิปนี้แล้วนะพี่น้องเนาะก็ดีใจนำความสำเร็จของลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเหลือกินเหลือใส่เหลือเก็บว่าซั่นเถาะให้คำผานแม่นบ่ออนซ่อนออนซ่อนวาสนานี่ล่ะเพิ่นว่าให้ผานแข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันบ่ได้พี่น้องสุดยอดแล้วมื้อนี้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ